สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ready Investor One นับถอยหลัง 4 episode สุดท้ายสำหรับรายการนี้ว้าว
ว้า 27 28 29 30
นะครับ
สี่ episode
ก็อยู่กับผมครับเบสลงทุนศาสตร์ครับ
ครับผมปั้นเงินครับวันนี้เราอยู่กันนี่เฮฟเราอยู่กันที่ chapter 27 chapter 27 ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย
Chapter มึงจะพูดผิดคำเว้นคำไม่ได้มัน อ่ะ
พูดนานนะฮะ chapter 27 โอเค
นานอะไรอัดวันละเทปนี่คือรายการสด
ครับเอาใหม่นะฮะจัดพอร์ตลงทุนหุ้นนะครับได้อย่างไรบ้างนะครับลงทุนหุ้นนะครับที่แล้วเราพูดเรื่องจัดพอร์ตแบบกระจายสินทรัพย์
นะครับ
asset allocation และ
ทั้งหมด เราก็ย้ำอีกครั้งว่าการจัดพอร์ต asset allocation ทั้งหมดเนี่ยจัดเพื่อลด
ครับ
systematic risk ในตลาดหุ้นแต่จัดพอร์ตหุ้นจัดเพื่อลด unsystematic risk ในตลาดหุ้นถามว่าแล้วพอร์ตหุ้นมีตัวเดียวได้ไหม คำตอบคือก็มีถ้าคุณอยากได้ถ้าคุณอยากทำก็ได้แต่คุณก็ต้องแบก
ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้
unsystematic risk ไว้ซึ่ง unsystematic risk อาจจะเป็นผู้บริหารคดโกง
อ่า อ่า
โรงงานไฟไหม้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วหลักการพวกนี้ถ้าคุณกระจายความเสี่ยงได้ดีมากพอ
อ่า อืม
คุณก็ไม่ต้องมาแบก unsystematic risk เยอะแต่ถ้าคุณอยากจะเดิมพันชีวิตหน่อยนะต้องการความรุนระทึกหน่อยคุณก็สามารถซื้อตัวเดียวก็ได้ไม่มีใครห้ามมันก็คือชีวิตของคุณนะเนาะ
อืม ลองนึกภาพว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วเราถือข้ามโควิดมา
ก็
จริงๆมันจริงๆช่วงที่มันลงไปอ่ะมันหนักนะแต่ตอนนี้อาจจะกลับมาได้แต่บางตัวก็ยังไม่กลับมาเลยนะเออ
อย่างเงี้ยยังดูมีเวลาเนอะผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งเขา all in ในหุ้นตัวหนึ่งไว้
อ่า
แล้วเขาก็โทรมาเพราะว่าวันนั้นหุ้นตัวนั้นอ่ะไม่ได้สัมปทาน เปิดมาก็ฟลอร์เลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอฟลอร์เลยอ่ะโควิดอ่ะแบบถือข้ามโควิดยังมีเวลาตัดสินใจขายนะ
อืมอืมอืม
อันเนี้ยข้ามคืนมาก็ลด 30% แล้ว
อืมอืม
หุ้นตัวเดียวลด 30% ว่าแย่แล้วนะ พอร์ตทั้งพอร์ตลด 30% อ่ะใช้เวลากี่ปีกว่าจะทำคืนมาได้อ่ะ
อ่าใช่
ถ้าปีละ 10% ก็3ปีกว่า4 ปีนะคือมันโหดร้ายมาก
อืม ลองคิดดูว่าถ้าเราถือหุ้นขาดทุน 50%แล้วดันไปขายตอนผลตอบแทน 50%น่ะเงิน100บาทเหลือ50บาทถ้าจะทำให้กลับมาเท่าเดิมได้คุณต้องได้ผลตอบแทนครั้งต่อไปจากการลงทุนหุ้น
100 นะ
100% เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าคือคุณจะรวยภายในอายุ35หรือคุณรวยภายในอายุ45ชีวิตคุณก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกผมจะพูดอย่างนี้ว่าคุณรวยถึงจุดที่คุณเป็นถึงเป้าหมายอ่ะแต่คุณก็ชีวิตคุณภาพชีวิตคุณไม่ค่อยต่างจากเดิมหรอกเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะมีคุณภาพชีวิตแบบที่สังคมตัวเองหล่อหลอมมาแบบว่า
ใช่ อืม อืม อืม
ถ้าคุณเอาง่ายๆถ้าคุณเป็นคนชนชั้นกลางทั่วไปอ่ะคุณรวยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะแต่คุณภาพชีวิตของคุณอ่ะก็จะอยู่แถวๆนี้คุณก็จะไม่ไปนั่งเรือยอชต์เล่นหรือไปซื้อ private jet หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณคุ้นเคย
อ่า
เราจะพูดอย่างนี้ว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรัดตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าต่อให้คุณเร่งไปอ่ะคุณภาพชีวิตคุณก็ไม่เปลี่ยนเนาะอย่างยกตัวอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าผมมีอิสรภาพทางการเงินแล้วนะครับแต่ถามว่าชีวิตของผมก่อนมีอิสรภาพทางการเงินกับหลังอิสรภาพทางการเงินต่างกันไหมก็ไม่ได้ต่าง
ครับ อืม อืม ฮะ
ก็อยู่บ้านหลังเดิมนะครับก็ขับรถคันเดิมก็มีชีวิตแบบเดิมมีเพื่อนกลุ่มเดิมอะไรเงี้ยไม่ได้พิเศษ
ฮะ อืม
ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรีบเพราะคุณรวยเร็วขึ้นเนี่ยชีวิตคุณไม่ได้เปลี่ยนไปมากขนาดนั้นแต่คุณจนเร็วขึ้นเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยน
ครับ อ่า อ่า
เพราะคุณอาจจะไม่มีแดกเลยก็ได้นะครับ
เออ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากการจัดพอร์ตนี่แหละคือการที่เรา take risk มากเกินไปเพราะว่าหวังว่าเอ้ยมันอยากจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนหุ้นเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นเสี่ยงเกินไปก็ได้อืม
เวลาคนบอกว่าจะรวยจะเกษียณอายุ30ผมได้คำถามว่าอ้าวแล้วหลัง30ทำอะไรอะว่างนะมันไม่เบื่อหรอมี
โหคุณมีอายุสมมติจะอยู่ถึง80 50 ปีอะใช้เงินนะ
50ปีไม่มีอะไรทำนะแบบใจเย็นๆไม่ต้องรีบก็ได้ถ้ารวยแล้วเกษียณเร็วไม่แปลกเข้าใจได้
เออ ฮะ ครับก็ลองไปอ่านหนังสือจักรวาลการเกษียณก็ได้มันจะมีพูดเรื่องนี้อยู่
ซื้อมาแล้วเผาทิ้งจะได้เขาจะอุดหนุน 2เล่มไงเขาอ่านเขาซื้อเล่มเดียวนะเขาเผาเขาซื้อ 2เล่มเห็นไม่รู้เนี่ยวิธีการขายหนังสือ
<laughs> อย่าดี อ๋อโอเค อ๋อโอเค นะครับ แต่ไม่ถือไม่เผาก็ดี <laughs> อ่ะโอเคมาที่จัดพอร์ตหุ้น
โลกร้อนโลกร้อนอ่ะ
มาที่จัดพอร์ตหุ้น
พอร์ตหุ้นนะแนะนำพื้นฐานมือใหม่ผมแนะนำ5 ถึง 10 ตัว
อ่า
5เนี่ยถือว่าน้อยสุดเท่าที่ผมรับได้แล้วมากกว่า10ผมเชื่อว่ามือใหม่ยังตามไม่ไหว
ตามไม่ไหวไม่โฟกัสอ่ะ
ก็เอาแค่ 5 ถึง 10 ตัวเพราะว่าถ้าคุณเลือกหุ้นที่ดีที่สุดมาแล้วอ่ะ5 ถึง 10 ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนที่โฟกัสได้ผลตอบแทนที่เชื่อว่าจะดีกว่าตลาดได้
อ่า
ซื้อเยอะๆเนี่ยบางทีอ่ะคุณก็เหมือนซื้อกองทุนอ่ะผลตอบแทนมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าน้อยตัวไปก็ความเสี่ยงก็เยอะอีกนะ5
อ่า
ถึง 10 ตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเลือกมาแบบหัวกะทิเลย
อ่า
แต่บางทีคุณเจอหัวกะทิหลายตัวคุณอาจจะได้8ตัว9ตัวก็ซื้อมาก่อนแล้วตัวไหนพอเริ่ม
อืม
drop เริ่มแย่ก็ขายออกไปแล้วก็อาจจะไม่ต้องเร่งให้ได้เท่าเดิมคุณก็
อ่า
range คุณอาจจะอยู่ช่วง5 ถึง 8หรือว่าบางทีอย่างเงี้ยคุณซื้อไว้5ตัวคุณไปเจอตัวที่6ดีมากแต่ตัวเก่ามันก็ยังดีอยู่ไม่อยากขายคุณเอาเงินสดก้อนใหม่เข้ามาซื้ออย่างเงี้ยคุณก็ถือ6ตัวก็ได้
อ่า อืม ใช่
แต่ถ้าคุณถึง10แล้วถ้าคุณจะซื้อตัวใหม่คุณต้องพิจารณาขายตัวเก่า
โอ้โห ใช่
คุณก็ลองใช้หลักการของผมแบบนี้นะครับ
คือจริงๆหลักการ5-10ตัวเนี่ยมันเป็นจำนวนหุ้นเนาะบางทีอ่ะถ้าสมมุติเราลองตีดูว่าเงินสด100บาทของเราถ้ากระจายไปใน5ตัวมันแปลว่าตัวละประมาณ20%นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอ่ะหลักการในการจัดพอร์ตหุ้นอ่ะมันควรจะจัดพอร์ตลงไปให้น้ำหนักกับหุ้นที่เราคิดว่าความเสี่ยงต่ำที่สุดสำหรับเราและมี upside มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงที่สุดให้กับเราได้อันนี้คือมองในแง่ผลตอบแทนนะ
คือเอาง่ายๆว่าไม่จำเป็นต้องจัดทุกตัวเท่ากัน
อ่า อ่าใช่
คุณจัดตามความเชื่อมั่นก็ได้ว่าตัวไหนดีไม่ดีคือรู้ว่าตัวนี้ดีมากก็ไม่จำเป็นจะต้องถือเท่ากับตัวอื่นให้มันลดผลตอบแทนเราใช่ไหม
อืม ครับ อืม อืม
แต่ผมก็จะมีหลักการว่าผมจะไม่ถือหุ้นตัวไหนเกิน 50% พอร์ต
อ่า
ดังนั้นก็อันนี้คือหนักคือไหนจะซื้อไม่เกิน 30% แต่ถ้ามันขึ้นมาเรื่อยๆจนเกินจนจะถึง50แล้วเนี่ยต้องเริ่มพิจารณาแล้วว่าจะปรับพอร์ตหรือเปล่าเพราะมันจะเยอะเกินไป
อ่า อ่า ครับ
นะครับแต่หลักๆผมไม่ค่อยซื้อตัวไหนเกิน30แล้วมันที่จะขึ้นก็ขึ้นไม่ถึง50หรอกมันก็จะถัวๆเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
อ่าอ่า อ๋อครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอันเนี้ยเมื่อกี้คือเล่าให้ฟังว่ามันคือการจัดพอร์ตตามอัตราผลตอบแทนถ้าเกิดว่าเรามองเห็นว่าหุ้นตัวไหนมีโอกาสทำผลตอบแทนให้เราเยอะ
นะครับ อืม อืม
เราก็สามารถเป็นในน้ำหนักเพื่อที่จะทำให้สุดท้ายแล้วทั้งพอร์ตอ่ะมันเติบโตขึ้นตามการฉุดของ หุ้นที่มีสัดส่วนใหญ่ในพอร์ตถ้าเกิดมันทำผลตอบแทนได้จริงนะแต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่าเวลาเราจัดพอร์ตหุ้นน่ะกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆอุตสาหกรรมโรงพยาบาลตัวหนึ่งค้าปลีกตัวหนึ่งห้างสรรพสินค้าตัวหนึ่งอสังหาริมทรัพย์ตัวหนึ่งผลิตและจัดจำหน่ายตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าในทุกๆอุตสาหกรรมอ่ะมันควรจะเป็นหุ้นที่มาจากความเข้าใจเราเรารู้ว่ามันจะเติบโตได้ยังไงมันจะสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้ยังไงนะครับอันนี้คือจัดตามหลักของอุตสาหกรรมเพื่อกระจายความเสี่ยงที่เป็นunsystematic เฉพาะตัวว่าแบบสมมติวันหนึ่งเราหุ้นโรงแรมเราโดนโรคระบาดโรคใหม่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปดีที่หุ้นโรงพยาบาลหรือว่าอาจจะไปดีที่หุ้นค้าปลีกขายของอย่างอื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ผมว่าจะกระจายไว้สัก5 กลุ่มความเสี่ยงหรือ 5อุตสาหกรรมก็ได้นะครับแล้วก็สมมุติว่าถ้าคุณอยากได้สมมติคุณชอบทั้ง
อืม อืม ครับ
BDMS และ BH อย่างเงี้ย
อืม
คุณก็ให้มันเป็นตัวที่6 7 8 ไปที่จะซ้ำอุตสาหกรรมเดิมนะครับแต่อย่าพยายามว่าโอ้โหถือแค่5ตัวแล้วก็ยังกระจุกอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อ่า ครับผม อืม
สมมุติว่าถ้าคุณบอกว่าโอ้โหคุณถือ AOT หุ้นท่าอากาศยานคุณถือ
อืม
AAV
ครับ
หุ้นสายการบิน
อ่า
คุณถือสปาหุ้นบริการแต่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนจีน
อ่า ฮะ
คุณถือเถ้าแก่น้อยสาหร่ายแต่กลุ่มเป้าหมายก็เป็นคนจีนจำนวนมากแล้วคุณก็ถือหุ้นเซนเทล
อ่า อ่าคนจีนมานอน
โรงแรมก็ท่องเที่ยวอีกโอ้โหคนจีนเจอวิกฤตเรือ
เรือ
เฟอร์รี่เรือที่
แล้วก็พารากอนก็ได้อ่ะง่ายๆใกล้
ได้ก็ได้เจอไปทีเดียวก็โอ้โหถล่มทั้งพอร์ตพร้อมกัน
ๆใช่
วันที่ราชประสงค์ระเบิด
โหนะ
ราคาถล่มพร้อมกันโอ้โหหนักหน่วงมากขนาดวันนั้นน่ะถ้าคุณถือทั้ง CPN คุณถือทั้งมิ้นท์น่ะก็ถือว่าถือแยกกันแล้วนะ
โหเออ
อันนึงเป็นห้างใช่ไหมอีกอันนึงเป็นท่องเที่ยว
อ่า
แต่ถล่มพร้อมกันทั้งคู่เพราะว่าดันได้รับผลกระทบจากราชประสงค์เหมือนกันขนาดอยู่คนละอุตสาหกรรมยังมีโอกาสจะมาแจ็คพอตชนกันได้เลยดังนั้นพยายามกระจายความเสี่ยงไปหลายๆอุตสาหกรรมหลายๆหุ้นหน่อย
ตลาดเหมา อืม อืม ใช่หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับจัดพอร์ตหุ้นตามประเภทหุ้นอย่างเช่นว่าเราต้องการให้ทั้งพอร์ตหุ้นเราเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลอีกครึ่งหนึ่งเป็นหุ้นเติบโตแล้วก็ไปคัดว่าไอ้ครึ่งหนึ่งอ่ะเราจะลงกี่ตัวที่เป็นหุ้นปันผลอีกครึ่งหนึ่งเราจะลงกี่ตัวที่เป็นหุ้นเติบโตแบบนี้ก็ได้
ทั้งหมดทั้งมวลเสริมว่าจัดแบบไหนก็ได้
นะฮะ ครับ
โดยคงคอนเซปต์ว่าไม่กระจุกตัวมากเกินไป
อ่า
แล้วก็กระจายความเสี่ยงให้ยังได้รับผล
ไม่กระจายมากเกินไปด้วย
ตอบแทนในระดับที่เหมาะสม
เออ ครับ
5-10 อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่สมบูรณ์แบบก็แล้วแต่ความพึงพอใจของคุณ
อืม บางคน3-4ก็ได้นะ
ใช่เอาให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกวันไม่เครียดไม่กังวลเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายใดๆก็ยังเชื่อมั่นในพอร์ต
อืม ครับ อืม ครับ
สัดส่วนจะถือมากที่สุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่น้อยที่สุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ให้มันสบายใจอ่ะถือเยอะเกินไปบางทีมันก็เครียดว่าหุ้นมันไป
อืม
ผูกพันอยู่กับตัวเดียวหมดเลยอะไรเงี้ยหรือน้อยไปก็ตัวนี้ไม่ได้ผลตอบแทนอยากได้เพิ่มอีกก็ลองจัดสัดส่วนที่เราคิดว่าเราทำแล้วเราเชื่อมั่นว่ามันมีความสุขมากที่สุด
อืม ฮะ
ถูกต้องที่สุดสำหรับเรา
อืม
อาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้แต่อาจจะเป็น อะไรก็ได้นะครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักการเทปนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน
อืม
คือไม่กระจุกตัวไปแล้วก็ไม่กระจายเกินไปนะครับหาจำนวนที่เหมาะสมกระจายอยู่ในหลายความเสี่ยงหลายอุตสาหกรรมหลายรูปแบบ
ครับ แล้วก็หาวิธีจัดพอร์ตที่คิดว่ามันเหมาะสมกับเราเพราะว่าที่3วิธีที่แนะนำผมเคยจัดทั้งหมดแต่ว่าผมเจอวิธีที่ เหมาะสมกับตัวเองแค่รูปแบบเดียวเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแชร์กันต่อเนาะว่าเทปต่อๆไปเนี่ยเราจะมีการเล่าให้ฟังว่ารูปแบบการลงทุนวิธีการจัดพอร์ตแนวคิดในการลงทุนของเรามันเป็นยังไงครับผม
เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ทุกคน พิมพ์มาเลย พอร์ตหุ้นของคุณ
อยากจะจัดแบบไหนเหรอ
ชื่ออะไรพิมพ์ชื่อมาเลย
<laughs> ชื่อหุ้นเหรอ
ชื่อหุ้นเลยแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นความจริง คุณอาจจะ
อยากจะจัดแบบเนี้ย
พอร์ต mock up คุณพอร์ต mock up มาเลยว่าคุณรู้ concept นี้คุณกระจายความเสี่ยงดีแต่ไม่ต้องเอาความเป็นจริงมาก็ได้ไม่ต้องเอาพอร์ตมาแปะให้ดูแต่ลอง
ครับ อืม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 
mock up ซิว่าถ้าคุณจะจัดพอร์ตคุณจะจัดตัวละกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นความจริง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็อย่าลอกไม่แนะนำซื้อถือหรือขาย
อืม
นะครับก็ ถ้าจะเชื่อใครอย่าไปฟังนักวิเคราะห์อย่ามาฟังเราอย่ามาฟังนักลงทุนกันเอง
อืม ฮะ
มีนักวิเคราะห์นักอะไรนักผู้จัดการกองทุนเลยเขาพยายามจะเชียร์หุ้นขายหุ้นกันมากมายอ่ะมีคนพร้อมจะแนะนำคุณไปฟังเขาอย่ามาฟังเราเพราะเราไม่อยากแนะนำใคร
ครับ ฮะ ครับ
สำหรับวันนี้อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน
ครับผมใกล้จบแล้ว
ส่วนคอมเมนต์ไหนไม่ให้กำลังใจก็เก็บไว้ในใจนะครับเดี๋ยวเราได้ยินสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ